สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณล <am> okay. okay. hey, ูกค้าร้านแม่บริ้าไทยทุกท่านคุณลูกค้าขาราคาพวงละ129บาทนะคะเป็นมารายกอนะคะมารายกองผ้าของม้าผ้าฝ้ายผืนเล็กขนาดหน้าผ้า75เซนความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรวันนี้นะคะทางร้านแม่บริ้าไทยของเรานะคะได้เลือกนํามาจัดทําเป็นนะคะมารายกอคุณลูกค้าขาราคาพวงละ129บาทถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะรวมไปถึงวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะขอกราบขอบพระคุณนะคะหลวงพ่อคําตันนะคะ คุณลูกค้านะคะอยู่อําเภอชัยวานค่ะจังหวัดอุดรธานีนะคะบอกว่ารับมารายกรนะคะ2ชิ้นค่ะคุณลูกค้าขาได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาราคาพวงละหนึ่งยยี่สิบเก้าบาทเนาะสั่งซื้อสองพวงสั่งซื้อสองพวงมีค่าจัดส่งห้าสิบาทนะวันนี้สองพวงนี้นะคะเก็บเงินปลายทาง300บาทเก็บเงินปลายทาง300บาทสําหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะหลวงพ่อบอกว่ารับนะคะเป็นสีสันสดใสนะคุณลูกค้าขาซื้อไปเป็นของรับไหว้ผู้ใหญ่นะคุณลูกค้าขาหรือว่าจะมอบนะคะเป ของที่ระลึกของชําลวยได้เลยสําหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งทําเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่านะคะลองซื้อสองพวงแบบนี้ก่อนก็ได้ค่ะ2พวง300บาท2พวง300บาทคุณลูกค้าคะถ้าอยากเลือกสีผ้าด้วยนะคะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าคะสั่งทําิบพวงขึ้นไปเราจะส่งรูปนะคะผ้าให้คุณลูกค้าเลือกด้วยนะคะคุณลูกค้าจะเลือกได้เลยอยากได้สีไหนไหลายอะไรเลือกได้เลยคุณลูกค้าคะแต่ต้อง1ิบพวงขึ้นไปนะแต่ถ้าวันนี้ค่ะคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อ1พวง2พวงนะคะ รวมไปถึง5พวงวันนี้คุณลูกค้าขา5พวงจัดส่งฟรีทั่วไทยนะพื้นที่ห่างไกลไม่บอกเพิ่มแต่ทางร้านก็จะค่าสีให้ hire, ขอบคุณมากๆคุณลูกค้าขารับรองสวยถูกใจทุกผ <alam> ืนรับรองสวยถูกใจทุกสีเลยค่ะคุณลูกค้าขากับงานผ้าไทยผ้าทอมาลายกรผ้าเข่ามาผ้าฝ้ายผืนเล็กคุณลูกค้าขาเนื้อผ้านุ่มๆนะเนื้อผ้าจะเป็นนะคะลักษณะของเทกเจอร์ของเนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้านุ่มๆคุณลูกค้าขาเนื้อผ้ามีความนุ่มนะคุณลูกค้าขา ใช้งานสบายเลยนะคะไม่ใช่แบบว่าเป็นมันๆเงาๆนะคุณลูกค้าขาต้องขอบอกคุณลูกค้าแบบนี้ก่อนเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช้อปเข้ามาได้เลยค่ะ0 8 9 0 4 1 6 0 0 8ค่ะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อคำตันค่ะอยู่อำเภอชัยวนจังหวัดอุดรธาน,นีขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มารีพ้าไทยทุกทุกท่านนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สอบถามเข้ามาบอกว่าอยากได้มารายกรคุณลูกค้าขามารายกรผ้าขอม้าผ้าฝ้ายผืนเล็กขนาดหน้าผ้า75เซนความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสอบถามเข้ามาบอกว่าราคานะคะของมารายกรนะคะของร้านแม่มารีผ้าไทยของเราราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่1 2 9บาทสําหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา คุณลูกค้าจ๋าจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มทางร้านแม่มดิภาไทยของเราขออนุญาตคระสีสวยๆให้แบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าสา,สามารถนะคะคนำไปส่งมอบส่งต่อนะครับ